สวัสดีจ้าทุกคนมาพอกันอีกคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สิพาเจ้ามาเลาะ เอ่อวัดโพธิ์จ้ะพี่น้องจ้าสวยงามมากดูด้วยนะจ๊ะ เอาบุญเอา บรรยากาศภาพสวยๆมาฝากหมู่เจ้าทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกอย่างเด้อจ้าเด้อเอาบุญมาฝากจ้าวัดโพธิ์จ้ะ ตามไปดูเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยจ้าเด้อคนที่เข้ามาใหม่ก็รอหน่อยนะจ้าพี่น้องจ้า เมื่อยเมื่อย ไปพี่น้องไปน้ำกันจะเดินไปเลยนะจ๊ะ เดินชมไปเด้อพี่น้อง เบาลายมันย้ายห่างจ้ะพี่น้องจ้าเดินชมไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ลูกสมหวังทุกประการด้วยจ้ามาทำบุญวัดโพธิ์ ขอลูกถ่ายรูปหน่อยนะจ้า ไปจ้าพี่น้องตามมาจ้าพี่น้อง ดูไปด้วยกันด้วยจ้าเด้อ วัดโพจะมาวัดโพนะจ๊ะ จ้ะ บรรยากาศนักท่องเที่ยวบ่มีดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาเขาบ่ทันเปิดนะจ้าเนาะ ก็ยังไม่เปิดให้เข้านักท่องเที่ยวนะจ๊ะก็มีแต่คนไทยไม่เยอะหรอกจ้ะพี่น้อง สวยมากนะคะทุกคน ไปจ้ะ โอ้นี่ไงที่ร้านที่นวดตรงนี้เหรอ เนี่ย แต่ถ้าถามก็ต้องเสียเงินแพงอยู่เนาะ นวดไทย ไป เออ ตามมาจ้านี่ที่นี่ที่นวดไทยแผนไทยจ้ะพี่น้องที่ดังที่สุดนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ ตามมาจ้ะพี่น้อง ดูทุกคลิปเด้อจ้า ดูทุกคลิปแล้วก็กดติดตามเด้อจ้าเด้อฝากไว้แน่จ้า มากับเพื่อนสองคนนี่แหละจ้ะคนนี้ สวยงามมากนะคะ อุ้ยเธอเราเข้าไม่ถูกอะที่จริงต้องเข้าตรงนั้น นะ เออ อยู่ข้างในอะเนาะ เข้ามาดูข้างในเลยจ้ะพี่น้องจ้าตามมาพระนอนใหญ่มากจ้ะ พระนอนจ้ะพี่น้อง ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ เอา พระนอนใหญ่มากเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่หยอดเหรียญจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องทำบุญทำบุญพระนอนไปด้วยกันนะจ้ะเด้อ หรือว่าเดินทางนั้นได้ไหมงามมากหุ่นจอมนู่นน่ะ แต่อันนี้ที่เราถ่ายสามอันน่ะเนาะ อ๋อ ไม่มีป้ายเลยเนี่ย ดูจ้ะดูดูพี่น้องวัดโพธิ์ด้วยจ้า สวยงามมากจ้ะวัดโพธิ์จ้ะ เจอ